สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ช่องข่าวสีสันข่าวดารานะคะ เรากลับมาพบกันวันนี้วันที่ 4 พฤษภาคมท่านผู้ชมคะสำหรับข่าวในเช้านี้เราจะมานับถอยหลังร่วมกันวันวิวาห์หมื่นล้านคู่รักชื่อดังที่ทั้งประเทศรอคอยกันค่ะ ทั้งประเทศรอคอยคู่รักคนดังวิวาห์หมื่นล้าน ขึ้นแท่นว่าที่เจ้าบ่าวสาวแล้วค่ะสำหรับแก้มบุ๋มปรียดาและพีคกันตพงศ์เราจะเห็นภาพเวดดิ้งสวยหล่อเหมาะสมกันมากๆ และล่าสุดสาวแก้มบุ๋มโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว นุ่งชุดไทยพร้อมแคปชั่นว่าอีก 10 วันแล้วสินะ แก้มพีทท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับกดไลค์และคอมเมนต์แสดงความยินดีให้กับทั้งคู่กันเป็นจำนวนมาก พร้อมกับรอชมบรรยากาศภาพงานวิวาห์ของทั้งคู่แน่นอนค่ะว่าอลังการสมฐานะหมื่นล้านแน่นอนค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็ใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วนะคะ อีกเวลาแค่ไม่กี่วันเองที่จะถึงงานวิวาห์หมื่นล้านระหว่างแก้มบุ๋มกับพีทกันตพงศ์นะคะ เราจะเห็นโมเมนต์หวานๆของทั้งสองผ่านทางโซเชียลบ่อยครั้ง และแน่นอนว่าทั้งเหล่าบรรดาแฟนคลับก็รอลุ้นนะคะ ว่าเมื่อไหร่จะถึงวันวิวาห์ของเขาสักที แต่แล้ววันเวลาแห่งการรอคอยก็มาแล้วนะคะ ท่านผู้ชมเหลือเวลาเพียงแค่ 10 วันเท่านั้นนะคะ ทั้งสองจะเข้าสู่ประตูวิวาห์กันแล้ว อดใจรออีกนิดนะคะ รับรองช่องข่าวสีสันข่าวดาราจะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างจุใจกันเลยค่ะ